สสารในเอกภพที่เรามองเห็นได้ทั้งหมดรวมกัน มันเป็นสัดส่วนแค่เพียง 5% ขององค์ประกอบทั้งหมดของเอกภพเท่านั้น มันมีบางสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในรูปแบบของสสารที่ยังไม่ถูกค้นพบ มวลของมันช่วยเพิ่มแรงดึงดูดแบบโน้มถ่วง และนักวิทยาศาสตร์ก็เรียกมันว่าสสารมืด เมื่อแรงโน้มถ่วงทำให้กาลอวกาศบิดเบี้ยวโค้งงอ มันจะบิดเบือนเส้นทางของแสงที่เดินทางผ่านพื้นที่กาลอวกาศนั้นมาหาเรา ลักษณะการแปรปรวนนี้เองที่จะสามารถบ่งบอกว่ามีการกระจายตัวของมวลลึกลับอยู่ จึงทำให้เกิดการบิดเบือนเชิงพื้นที่เช่นนี้ มันยังมีการกระจายตัวและจัดเรียง ตามที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เคยได้ทำนายไว้อีกด้วย zogzag มาแล้วค่ะ รู้หรือไม่ว่าเอกภพที่กว้างใหญ่ไพศาลของเรานี้ มีสสารปกติเช่นดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ ฝุ่นและก๊าซที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศ สสารในเอกภพที่เรามองเห็นได้ทั้งหมดรวมกัน มันเป็นสัดส่วนแค่เพียง 5% ขององค์ประกอบทั้งหมดของเอกภพเท่านั้น และ 68% คือพลังงานมืดที่ซ่อนตัวอยู่แทบทุกพื้นที่ของจักรวาล เหมือนอากาศที่รู้ว่ามีแต่มองไม่เห็น ซึ่งมีอิทธิพลต่อเอกภพมาอย่างยาวนาน และเป็นองค์ประกอบลึกลับที่อยู่เบื้องหลังในการเร่งการขยายตัวของเอกภพ และที่เหลืออีก 27% คือสสารมืดที่นักวิทยาศาสตร์ใช้เวลาหลายสิบปีในการตามหา แต่ก็ยังไม่พบ ซึ่งมีอิทธิพลโดยตรงต่อโครงสร้างของกาแล็กซี นักดาราศาสตร์สามารถทำความเข้าใจได้ว่า ดาวฤกษ์ก่อตัวขึ้น เผาไหม้และตายลงเช่นไร หรือแม้แต่การกำเนิดดาวเคราะห์รวมทั้งโลกของเรา ก็รู้ว่าก่อตัวขึ้นและรวมตัวเป็นระบบดาวเคราะห์ได้อย่างไรเช่นกัน แต่นักดาราศาสตร์ไม่เข้าใจว่า องค์ประกอบที่ใหญ่ที่สุดของจักรวาลอย่างกาแล็กซีสามารถดำรงอยู่และก่อกลุ่มกันได้อย่างเหนียวแน่น อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้อย่างไร โดยทั่วไปแล้ว ดาวฤกษ์จะมีบรรดาดาวเคราะห์หมุนวนอยู่โดยรอบด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วง ความเร็วในการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ก่อให้เกิดแรงเหวี่ยง และแรงเหวี่ยงที่สมดุลกับแรงโน้มถ่วงที่ดึงดูด ดาวเคราะห์ต่างๆ จึงยังโคจรอยู่โดยรอบดาวฤกษ์โดยไม่ถูกดูดหรือหลุดออกไปจากระบบของดาวเคราะห์ อย่างเช่นโลกของเราที่หมุนวนอยู่โดยรอบศูนย์กลางของดวงอาทิตย์มาแล้วกว่า 4,600 ล้านปี กาแล็กซี่ก็เช่นกัน ที่ประกอบไปด้วยกลุ่มของดาวฤกษ์รวมทั้งระบบสุริยะของเรา ที่รวมตัวกันด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วง หมุนวนโคจรอยู่โดยรอบใจกลางของกาแล็กซี่ ดาวฤกษ์ที่เคลื่อนที่เร็วมากก็ย่อมต้องการแรงโน้มถ่วงที่แรงกว่า เพื่อรั้งให้มันยังอยู่ในวงโคจรต่อไป จนเมื่อนักดาราศาสตร์สามารถวัดความเร็ว การโคจรของดาวฤกษ์ในกาแล็กซี่ที่ระยะห่างจากศูนย์กลางได้ และเมื่อนำมาคำนวณแล้วก็ได้พบว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ขนาดนี้ของดาวฤกษ์มันมากเสียจนต้องดีดออกจากดาราจักรไปนานแล้ว มันเคลื่อนที่เร็วเกินกว่าที่กฎการเคลื่อนที่และแรงโน้มถ่วงที่เรารู้จัก รวมทั้งปริมาณสสารที่สังเกตได้นั้น จะให้คำอธิบายได้ หรือก็คือกาแล็กซี่หมุนเร็วเกินกว่าแรงโน้มถ่วงที่มี จะสามารถทำให้มันเกาะกลุ่มกัน อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คำอธิบายปริศนานี้ของนักวิทยาศาสตร์ก็คือ มันมีบางสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในรูปแบบของสสารที่ยังไม่ถูกค้นพบ มวลของมันช่วยเพิ่มแรงดึงดูดแบบโน้มถ่วง และนักวิทยาศาสตร์ก็เรียกมันว่าสสารมืด นักวิทยาศาสตร์คาดว่าสสารมืดนี้จะออกแรงดึงดูด แต่มันจะไม่ปล่อยแสงหรือรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าใดๆออกมา และนั่นก็หมายความว่าเราไม่สามารถมองเห็น หรือแม้แต่เครื่องมือใดๆที่มีทั้งหมด ก็ไม่สามารถตรวจจับพวกมันได้ และสสารมืดที่มองไม่เห็นนี้เองที่ช่วยเพิ่มแรงดึงดูดให้กาแล็กซี มันมีอิทธิพลต่อการดำรงอยู่ของกาแล็กซีมาตั้งแต่ต้น หลายทศวรรษที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ได้มีความพยายามในการตรวจจับสสารมืด แต่ก็ล้มเหลว ล่าสุดทีมนักวิจัยดาราศาสตร์ได้จัดทำแผนที่ที่ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีมา เกี่ยวกับอิทธิพลของสสารมืดในประวัติศาสตร์จักรวาล แผนที่ใหม่ของจักรวาลนี้ได้แสดงการกระจายตัวของสสารมืดลึกลับอย่างชัดเจน ทีมนักวิจัยได้ใช้ข้อมูลที่รวบรวมโดย ACT หรือ Atacama Cosmology Telescope กล้องโทรทัศน์จักรวาลวิทยา ซึ่งดูจากท้องฟ้าเซเลโทโค ในทะเลทรายอัตากามาของประเทศชิลี มาเป็นเวลานาน 15 ปี โดยใช้หลักการศึกษาจากผลกระทบของเลนความโน้มถ่วง สสารมืดที่ลึกลับนี้แม้จะมีอยู่ถึง 27% ขององค์ประกอบทั้งหมดของเอกภพ และมีมากกว่าสสารที่เรามองเห็นกว่า 5 เท่า และนอกจากนั้นยังมีอิทธิพลโดยตรงต่อโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดของเอกภพอย่างกาแล็กซี แต่มันก็ยังคงซ่อนตัวจากความสามารถในการมองเห็นและตรวจจับของมนุษย์ แต่ด้วยความที่สสารมืดมีมวลและก่อให้เกิดแรงโน้มถ่วง นักวิทยาศาสตร์จึงอนุมานการมีอยู่ของมันผ่านปฏิสัมพันธ์กับแรงโน้มถ่วง หรือที่เรียกว่าเลนความโน้มถ่วง เลนความโน้มถ่วงเกิดขึ้นจากข้อเท็จจริงที่ว่า เมื่อแรงโน้มถ่วงทำให้กาลอวกาศบิดเบี้ยวโค้งงอ มันจะบิดเบือนเส้นทางของแสงที่เดินทางผ่านพื้นที่กาลอวกาศนั้นมาหาเรา ลักษณะการแปรปรวนนี้เองที่จะสามารถบ่งบอกว่ามีการกระจายตัวของมวลลึกลับอยู่ จึงทำให้เกิดการบิดเบือนเชิงพื้นที่เช่นนี้ และนักวิจัยก็ใช้วิธีนี้ในการระบุตำแหน่งและสร้างเป็นแผนที่ของสสารมืดขึ้นมา นักวิจัยของ ACT ได้ใช้การสังเกตแสงจากรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพหรือ CMB ซึ่งเป็นแสงที่เก่าแก่ที่สุดในจักรวาลที่ปล่อยออกมาไม่นานหลังบิ๊กแบง ในบางครั้งมันก็ถูกเรียกว่าฟอสซิลของจักรวาล และแม้มันจะเป็นรังสีที่มีความยาวคลื่นที่ยาวและแผ่กระจายออกมาอย่างแผ่วเบา แต่มันก็ถูกส่งออกมาจากขอบสุดของเอกภพที่สังเกตได้ถึงเรา CMB หรือ Cosmic Microwave Background นี้นับเป็นแสงแรกของเอกภพที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในช่วงเวลาแรกของเอกภพในยุคของการรวมตัวกันใหม่ เมื่อเอกภพยังเป็นทารกและมีอุณหภูมิที่สูงจัด อะตอมถูกทำให้แตกตัวเป็นพลาสมาหนาแน่น ทั่วพื้นที่เต็มไปด้วยซุปขุ่นของกลูออน ควาร์ก และอิเล็กตรอนอิสระที่กระจัดกระจายอย่างไม่สิ้นสุด โฟตอนที่เป็นอนุภาคของแสงไม่สามารถที่จะเดินทางผ่านได้ ส่งผลให้เอกภพเสมือนปกคลุมไปด้วยม่านหมอกทึบ ราว 380,000 ปีหลังบิ๊กแบง เมื่อเอกภพเย็นตัวลงพอที่จะทำให้อนุภาครวมตัวกันเพื่อก่อเกิดอะตอมแรก ควาร์กและกลูออนรวมตัวกันก่อเกิดเป็นโปรตอนและนิวตรอน หลังจากนั้นพวกมันจะจับอิเล็กตรอนที่กระจัดกระจายเข้าไว้ในวงโคจร อะตอมที่เป็นกลางก็ได้ก่อตัวขึ้น เมื่ออิเล็กตรอนอิสระรอบๆน้อยลง โฟตอนก็เริ่มเดินทางได้อย่างเป็นอิสระมากขึ้น เอกภพเริ่มโปร่งใส และนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพ แสงวาบเริ่มต้นจากบิ๊กแบง หรือแสงแรกของจักรวาลได้ถูกปล่อยออกมา การแผ่ของรังสีโบราณนี้ก็ได้ขยายกว้างออกไป ครอบคลุมเอกภพเกือบทั้งหมด นักดาราศาสตร์จึงพิจารณาผลกระทบที่แรงโน้มถ่วงจากโครงสร้างขนาดใหญ่ของเอกภพหรือสสารมืดนี้กระทำต่อ CMB อันเป็นผลมาจากเลนความโน้มถ่วง การบิดเบือนเส้นทางของแสงดังกล่าวจึงเกิดเป็นภาพแผนที่จักรวาลที่มีรายละเอียดสูง ของทั้งสสารธรรมดาและที่สำคัญก็คือบริเวณที่มีการกระจายตัวของสสารลึกลับอย่างสสารมืดปรากฏให้เห็น ทีมนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกัน เผยผลการสำรวจและจัดทำแผนที่ดังกล่าว ในงานประชุมวิชาการที่สถาบันยูกาวะ เพื่อการศึกษาฟิสิกส์แห่งญี่ปุ่น เมื่อ 11 เมษายน 2023 ที่ผ่านมา แผนที่ฉบับใหม่ล่าสุดของการกระจายตัวของสสารมืดในเอกภพ ที่ได้จากการสังเกตการณ์จากกล้องโทรทัศน์จักรวาลวิทยาอัตากามะ เป็นการสแกนท้องฟ้าและสามารถเก็บรายละเอียดได้สูงสุดเท่าที่เคยมีมา จุดสีส้มที่เห็นในแผนที่แสดงถึงบริเวณที่มีมวลอยู่มากกว่า หรือมีสสารมืดอยู่อย่างหนาแน่นกว่า บริเวณที่เป็นจุดสีม่วงแดง สีขาวและสีเทา คือท้องฟ้าส่วนที่ฝุ่นปิดบังการมองเห็น และแผนที่ฉบับใหม่ของสสารมืดนี้ได้แสดงให้เห็นว่า สสารมืดลึกลับมีการก่อตัวกันเป็นกลุ่มก้อนอย่างหนาแน่น อยู่ในรูปแบบของเส้นใยเอกภพหรือ cosmic web นอกจากนั้นแล้ว มันยังมีการกระจายตัวและจัดเรียง ตามที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เคยได้ทำนายไว้อีกด้วย แผนที่สสารมืดฉบับก่อนหน้านี้ที่ถูกเสนอในปี 2021 ได้แสดงถึงการกระจายตัวของสสารมืดที่เกาะตัวกันอย่างเบาบาง ไม่ค่อยเป็นกลุ่มก้อนเหมือนที่คาดการไว้ในทฤษฎีความโน้มถ่วงของไอน์สไตน์นัก แผนที่ฉบับใหม่ล่าสุดนี้จึงช่วยพิสูจน์ทฤษฎีของไอน์สไตน์ว่าถูกต้องอีกครั้ง สสารมืดนั้นนับเป็นสสารหลักของเอกภพ หากเทียบกับสสารปกติ มันมีสัดส่วนถึง 85% ของสสารทั้งหมดในจักรวาล และหากเอกภพไม่มีสสารมืด ดาราจักรหรือกาแล็กซี่ต่างๆ ที่เคลื่อนที่หมุนเวียงตัวไปในห้วงอวกาศด้วยความเร็วสูงเช่นนี้ คงไม่สามารถเกาะกลุ่มเป็นก้อน หรือเป็นคลัสเตอร์ขนาดใหญ่กันได้อย่างในปัจจุบัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ zogzag กันด้วยนะคะทุกคน